ฮึบคูณอีก4ฮะคูณ16ละขอแบบเติมแพงไปขอเติมแพงนะ ไม่ต้องเยอะขอเติมแพงก็พอฮะคูณ16ขนาดนี้ถ้าเต็มกระดานไหม เต็มแล้วคูณไป22
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีแฟนสล็อตแฟน PG แฟนบาคาร่าทุกท่านด้วยฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Emoji Riches Emoji Riches <laughs> อ่านไปไม่ใช่อะไรนะอ่านไม่ออก ไม่ <laughs> รู้อ่านว่าอะไรนะก็อ่านออกแค่ Emoji นะก็มาทุน 73,947.84 สตางค์นะวันนี้จะ bet 20 ไปแบบตึงๆนะฮะ กดให้มันเด็กมันดูไป นะมาอีโต้ แมงโก้ อีโม แก้วเบียร์มาฮะ แล้วอีโต้มาอยู่วายเข้าด้วยอีโต้มาอยู่คูณ2ไปฮะ68 บาท โอเคเราก็นึกก็ได้เยอะได้68 บาท อีโต้ แมงโก้ มา เกมนี้ไม่มีให้ซื้อ free spin ทุกคนก็มีให้กดเทอร์โบกดลดเพิ่ม ปกตินะลดเพิ่ม bet ปกติโอ้โหมาฮะอีโมจิ อีโมจิอึนะฮะคูณ8จัดไปดิ320แต่ที่320ใช่หรือเปล่าเฮ้ย320คูณ8หรอ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแววมันมาแวววัยรุ่น วัยรุ่นดูไบหรือเปล่า วัยรุ่นดูไบหรือเปล่า ไม่น่าใช่วัยรุ่นดูไบนะ แพ้นะคะนะคะแพ้คือนะ2,560นะเงินรางวัล super mega มาแล้วฮะเกมอีโมจิมันจัดให้มาละ มันจัดให้เราละ ไหลไป ไหลไป ฮึบ ฮึบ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  scatter scatter อีกตัวเอ้ย3ตัวก็ได้อยู่ปะ3ตัวก็ได้10หมุนอยู่ฮะถ้า4ตัวนี้ได้12 14ไม่แน่ใจนะ ตัวคูณจะเพิ่มไปทีละ2หรือเปล่านะมันเขียนว่าตัวคูณมาเพิ่มคูณ2ไหลไปฮะวายมาอยู่ ไหลไปดีแล้วสะสมอิโมจิอึไหลไปดีแล้วก็ลูกยิ้ม ไหลไปดี ก็มาดีขอเต็มหน้ากระดานหน่อย คูณ8จัดไปฮะ46คูณ8ได้อยู่368นะฮะแล้วคูณ8ฮะในวันนี้สะสมอยู่ที่คูณ8ละมาฮะคูณ2สะสมมาอีกฮะคูณ10เฮ้ยมาสะสมงี้ได้เรื่อยๆก็ดีดิ เรื่อยๆก็มาดิครับ12มาไหลมาจังหวะนี้มันไหลดีว่ะ ไปต่อวายเข้า scatter เข้าด้วยฮึบคูณอีก4ฮะคูณ16ละ ขอแบบเติมแพงไป ขอเติมแพงนะ ไม่ต้องเยอะขอเติมแพงก็พอฮะคูณ16ขนาดนี้ ถ้าเต็มกระดานไหม เต็มแล้วคูณไป22 50คูณ22เท่าไหร่เอ่ย50ก็500 5 20ก็1,000 1,100ฮะคณิตคิดเร็ว ไงคณิตคิดเร็วน้องๆเลิกลืมฮะเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะผมทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะรางวัล super mega ฮะ 1,100 เป็นไง เป็นไงฮะ เป็นไงอมูตินเยลนะเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ก็มาดิฮุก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 22ฮะ10คูณ22 220ใน3หมุนได้อยู่ ใน3หมุนได้อยู่ bet 20บวกมาประมาณ 3,000 กว่าแล้วทุกคนตอนนี้นะ 3,000 กว่าแล้ว เราบวกอันนี้ไปอีกประมาณ 2,000 บวกนี้ประมาณ 1,700 1,800 หุยเกือบ 5,000 นะ bet 20อ่ะ ไม่ใช่ละมันก็ให้นี้ละถูกละถูกละบวกประมาณ 3,000 ฮะบวกประมาณ 2,500 2,500 2,700อะไรประมาณนี้นะโอเคก็วันนี้ก็ฝากด้วยฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ